สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาเก็บตกความคิดเห็นชาวเอเชียนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานะครับสามารถเสมอกับซาอุดีอาระเบียได้นะครับแบบสุดมันเลยนะครับสู้กับซาอุได้แบบไม่เกรงกลัวเลยนะครับต้องบอกว่านะครับคอมเมนต์ชาวเอเชียชื่นชมทีมชาติไทยเป็นอย่างมากนะครับไม่คิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับจะเล่นได้ดีขนาดนี้นะบางคนนี่ก็บอกว่าเฮ้ยทีมชาติไทยเนี่ยการเล่นเนี่ยนะครับแตกต่างจากเมื่อก่อนมากนะครับอีกทั้งนะครับซาอุดีอาระเบียนะครับเคยชนะอาร์เจนตินามานะครับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับสู้ได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าเก่งมากนะครับซึ่งจากการที่ทีมชาติไทยเสมอกับซาอุดีอาระเบียนะครับในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ทำให้ทีมชาติไทยนะครับได้แต้มเพิ่มและจากคะแนนในเกมนี้เนี่ยทำให้อันดับอย่างไม่เป็นทางการแตะอันดับหนึ่งร้อยนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาฟังคอมเมนต์ชาวเอเชียเลยครับว่าพวกเขามีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฐานะชาวอินโดนีเซียผมประทับใจกับความก้าวหน้าของฟุตบอลไทย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่าสามนัดคลีนชีทจากอันดับฟีฟ่าต่ำสุดในกลุ่มอย่าประมาททีมนี้ทำได้ดีมากประเทศไทย ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกว่าถึงทุกคนในประเทศไทยยินดีด้วยเยี่ยมมากกองเชียร์จากญี่ปุ่น หลายคนนี้ก็มีความสุขเช่นกันมาเชียร์ด้วยกันครับ คอมเมนต์ต่อไปครับทำได้ดีมากประเทศไทยมาเลเซียอินโดนีเซียและเวียดนามที่ทำให้อาเซียน ภาคภูมิใจความรักจากสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อไปครับในช่วงห้าหรือหกปีที่ผ่านมาไม่มีประเทศใดในเอเชีย ที่มีการครอบครองบอลแซงหน้าซาอุดีอาระเบียมีบอลสวนกลับดีๆและเป็นเรื่องดีที่จบด้วยคลีนชีทยินดีด้วยทั้งสองทีม คอมเมนต์ต่อไปครับไทยเปลี่ยนจากการแพ้จอร์เจียแปดต่อศูนย์ไปสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายด้วยคลีนชีทช่างก้าวหน้าอย่างน่าทึ่ง คอมเมนต์ต่อไปครับประเทศไทยดูดุเดือดจริงๆในการแข่งขันเอเชียนคัพครั้งนี้ พวกเขาแสดงคลาสของตนเองและผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเอเชียนคัพได้อย่างต่อเนื่องสองครั้งติดต่อกันถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับทีมจากอาเซียนอย่างไทยหวังว่าประเทศไทยจะไปได้ไกลกว่านี้ ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวอีกว่าประเทศไทยน่าทึ่งมากมีทีมเอเชียไม่กี่ทีมเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดในการเจอกับซาอุดิอาระเบียโดยไม่เสียประตูโชคดีนะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับนี่เป็นเกมเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาคอมเมนต์ต่อไปครับไทยทีมแกร่งสุดในอาเซียนด้วยความเคารพอย่างสูงจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปครับฉันรักประเทศไทยซาอุดิอาระเบียเป็นทีมที่แกร่งที่เอาชนะอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกด้วย ไทยและเวียดนามก็แกร่งขึ้นเช่นกันฉันรู้สึกว่าระดับของเอเชียโดยรวมกำลังสูงขึ้น ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่าประเทศไทยมีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดสองคนที่ทำผลงานได้ดีในรอบแบ่งกลุ่ม คอมเมนต์ต่อไปครับบอลไทยพัฒนาขึ้นทุกวันเป็นเกมที่ดี คุณแซงหน้าเวียดนามในการจัดอันดับแล้ว นั่นคือสิ่งที่คุณสมควรได้รับ ขออวยพรให้ทุกทีมก้าวหน้าต่อไปในการแข่งขัน ฉันเป็นคนเวียดนาม และสนับสนุนคุณเสมอ คำทักทายจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยสุดยอดไม่มีคำพูดใดๆเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ในฐานะเป็นชาวซาอุดิอาระเบียเคารพทีมชาติไทยมาก พวกเขาเล่นได้ดีมาก โดยเฉพาะผู้รักษาประตู คอมเมนต์ต่อไปครับ ในเอเชียนคัพครั้งนี้ ทีมรองบอลสร้างความประหลาดใจมากมาย ทีมเอเชียกลายเป็นมาตรฐาน คอมเมนต์ต่อไปครับ ทีมชาติไทยเก่งและก้าวหน้า และมีอนาคตที่ดี สวัสดีจากซาอุดีอาระเบีย คอมเมนต์ต่อไปครับ ยินดีกับไทยที่เข้ารอบต่อไปได้ ซึ่งเป็นทีมที่ถูกมองว่าไม่แกร่งในปีนี้ เชื่อว่าไทยจะชนะอุซเบกิสถานได้ในรอบต่อไป คอมเมนต์ต่อไปครับ Man of the Match ในเกมนี้ คือผู้รักษาประตูทีมชาติไทย เขาปกป้องตำแหน่งของเขาอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อไปครับทำดีมากประเทศไทย พวกเราชาวมาเลเซียจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คอมเมนต์ต่อไปครับ แม้ว่าประเทศไทยจะมีปัญหาภายในสมาคมมากมาย แต่ทีมก็เล่นได้ดี สามารถก้าวหน้าได้อย่างราบรื่น ตรงกันข้ามกับการคาดการณ์ของคนส่วนใหญ่ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกว่าทีมชาติไทยคือเสือแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง ไม่เคยเปลี่ยนจากเมื่อก่อน คอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้รักษาประตูคนนี้ประเมินต่ำไป โดนยิง สิบเจ็ด ครั้ง เข้าเป้า เจ็ด ครั้ง แต่ก็ยังเป็นศูนย์ประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามกองหลังทีมชาติไทยยังต้องปรับปรุงอีกมาก ด้วยจำนวนการยิงที่ขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ช่างเป็นผลงานที่ดีจริงๆสำหรับทีมชาติไทย เก็บคลีนชีทได้ถึงรอบ สิบหก ทีม ช่างเป็นทีมที่เล่นดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ นักเตะทั้ง สิบเอ็ด คน เป็นทีมสำรองที่ไม่ใช่ทีมสำรอง เล่นดีกันทุกคนเลย สุดยอดเมืองไทย ต่อไปครับ Thailand ดูเหมือนว่าจะมีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม หวังว่าอุซเบกิสถานจะหาทางทำประตูได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ทีมชาติไทยไม่เสียประตูมา สาม เกมแล้ว น่าทึ่งสุดยอด รอบ สิบหก ทีมอุซเบกิสถาน รู้สึกว่าพวกเขาจะเซอร์ไพรส์คู่ต่อสู้ด้วยลูกสวนกลับ ครั้งเดียวจากแนวรับที่แกร่งกล้า เหมือนอย่างทีมชาติอิตาลีในสมัยก่อน คอมเมนต์ต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สาม คลีนชีท คุณสุดยอดมาก ยินดีด้วยอีกครั้ง ต่อไปครับ ทีมไทยดีที่สุดในอาเซียน หวังว่าพวกเขาจะไปได้ไกล พร้อมกับผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ในมุมมองของฉันประเทศไทยไม่เคยขาดผู้รักษาประตูที่ดี คอมเมนต์ต่อไปครับ ว้าวฉันประหลาดใจมากกับพัฒนาการของฟุตบอลไทย ยินดีด้วยกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ
ฟุตบอล
ไทยยังคงเป็นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ดีที่สุด หากพวกเขาเล่นด้วยผลงานระดับท็อปอย่างสม่ำเสมอ พวกเขาจะสร้างความเซอร์ไพรส์ในทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยเล่นดีมาก จำตอนที่อินเดียเนี่ยชนะไทย และตอนนี้มาดูกันว่า เกมของไทยก้าวหน้าไปแค่ไหน ทำไมประเทศเอเชียใต้ของเราไม่สามารถก้าวหน้าได้ ผมมาจากเนปาล คอมเมนต์ต่อไปครับ ในฐานะคนที่สนับสนุนประเทศไทย ซึ่งมีความสัมพันธ์กับฟุตบอลญี่ปุ่น ผมมีความสุขมากโชคดีนะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นเกมที่ดีสำหรับทีมไทย ผมเป็นคนเกาหลี และอีกไม่นานทีมเกาหลีจะได้เจอกับทีมชาติไทย ในฟุตบอลโลก ผมหวังว่ามันจะเป็นเกมที่สนุกนะ ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากอุซเบกิสถาน เราจะรอคุณอยู่ ต่อไปครับ ถือเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยขึ้นสู่อันดับต้นๆของเอเชีย
ก้าว
เจอกันใหม่บอลโลก สองพันยี่สิบหก เร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันคิดว่าผู้รักษาประตูชาวไทย น่าจะเก่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ปี สองพันสิบเก้า อินเดียเอาชนะไทย สี่ ประตูต่อหนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบสี่ ไทย เสมอกับทีมที่ดีที่สุดที่เอาชนะอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลก นั่นหมายความว่าอินเดียเล่นฟุตบอลได้แย่มาก และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มาคอมเมนต์ว่าประเทศไทยไม่ใช่เรื่องง่าย ครับนี่เป็นคอมเมนต์ชาวเอเชียนะครับที่มีความคิดเห็นต่อประเทศไทยของเรานะครับ ท่านมีความเห็นอย่างไรบ้างสามารถมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ สวัสดีครับ